คุณเคยสงสัยไหม ผู้หญิงธรรมดาใช้เงินสุดท้ายช่วยชีวิตเด็กน้อย แล้วพบว่าลูกคนนั้นคือลูกชายของ CEO อันดับหนึ่งของเมือง คืนหนึ่งที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวความลับและความรัก ทุกวินาทีของเรื่องนี้จะทำให้คุณตกใจและสงสัย ต่อไปจะเกิดอะไรขึ้น เธอจะปกป้องเด็กคนนี้จากโลกอันทรงอำนาจได้หรือไม่ คุณต้องดูจนจบเพื่อรู้ความจริงทั้งหมด แสงจากหลอดไฟสีเหลืองสลัวส่องตรงลงบนทารกตัวน้อยในผ้าห่มสีซีด ลมหายใจของเด็กเบามาก เหมือนจะขาดหายไปทุกครั้งที่ลมเย็นพัดผ่าน ขวัญยกแขนเสื้อขึ้นเช็ดเหงื่อบนหน้าผาก ฝ่ามือสั่น ตัวเธอร่วงหล่นหมดแรงหลังจากควักเงินก้อนสุดท้ายเพื่อจ่ายค่ารักษาให้เด็กคนนี้ เงินที่ตั้งใจเก็บไว้สำหรับค่าห้องเช่าเดือนหน้า หายไปจนหมด กลิ่นยาฆ่าเชื้อแสบจมูก เสียงเครื่องวัดชีพจรดังเบาๆ แต่ความเงียบภายในห้องทำให้หัวใจของขวัญสั่นระรัวหนักกว่าเสียงใด เธอก้มลงประคองทารก สัมผัสผิวที่อุ่นน้อยจนรู้สึกหนาววาบขึ้นตามแขน สองตาเล็กๆปรือขึ้นช้าๆ เหมือนกำลังขอให้เธอช่วยอีกครั้ง ขวัญกระซิบ ไม่ต้องกลัว พี่อยู่ตรงนี้ แพทย์เดินเข้ามา สีหน้าเคร่งเครียด ถามว่าเธอเป็นผู้ปกครองหรือไม่ ขวัญชะงัก ไม่รู้ควรตอบอย่างไร เพราะความจริงแล้วเธอเพียงพบเด็กคนนี้ถูกทิ้งไว้ที่ป้ายรถเมล์ แต่เมื่อหันไปมองใบหน้าเล็กๆที่ยังแดงเพราะไข้ ขวัญพยักหน้าชาๆ ยอมรับเด็กคนนี้ไว้ด้วยหัวใจของตัวเอง หลังผ่านค่ำคืนยาวนาน และหลังจากอาการเด็กเริ่มคงที่ เธอรับเด็กกลับไปยังห้องเช่าเล็กๆที่มีกลิ่นชื้นของผนังเก่า ลมพัดผ่านรอยแตกที่หน้าต่าง ทำให้ผ้าห่มบนตัวเด็กสั่นไหว ขวัญนั่งมองเด็กที่หลับบนเตียงผ้าใบขาดขาด มือของเธอยังสั่นจากความกลัวว่าจะเลี้ยงดูเขาไม่ไหว แต่ในอกกลับอุ่นขึ้นทุกครั้งที่เห็นเด็กหายใจสม่ำเสมอขึ้น เช้าวันถัดมา เสียงเคาะประตูดังหนัก ดังกว่าที่ห้องเล็กๆจะรับไหว ขวัญสะดุ้ง หัวใจเต้นแรง คิดว่าเป็นเจ้าของหอที่มาตามค่าเช่า แต่เมื่อเปิดประตู เธอเห็นผู้ชายร่างสูงในชุดสูทสีดำ รองเท้าหนังสะท้อนแสง ใบหน้าเย็นเฉียบ พร้อมบอดี้การ์ดด้านหลังอีกสองคน กลิ่นน้ำหอมราคาแพงลอยเข้าห้องทันที ผสมกับกลิ่นชื้นของผนัง จนรู้สึกเหมือนกำลังอยู่สองโลกในเวลาเดียวกัน ผู้ชายคนนั้นกวาดสายตามองรอบห้อง ก่อนหยุดนิ่งที่เด็กทารกบนเตียงผ้าใบ สายตาของเขาเปลี่ยนไปทันที จากความเย็นชาเป็นความตะลึง ราวกับโลกทั้งใบหยุดหมุน ขวัญรู้สึกหลังมือเย็นเฉียบ ฝ่ามือชื้นเหงื่อ ขาหนักเหมือนถูกตรึงกับพื้น ชายในสูทยกภาพเด็กจากกระเป๋าเอกสารขึ้นมาเทียบ เป็นภาพทารกคนเดียวกัน ทุกรายละเอียดเหมือนกันทุกประการ เขาเงยหน้าขึ้น พูดด้วยเสียงต่ำและสั่นเล็กน้อย นี่คือทารกที่หายไปของฉัน ลูกชายของฉัน ห้องเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของเด็กที่หลับอยู่ ขวัญยืนเหมือนถูกดึงออกจากร่าง ทุกอย่างรอบตัวหมุนช้าๆ เหมือนเวลาไม่ยอมเดินต่อ เธอถามเสียงแผ่ว แล้วคุณเป็นใคร ผู้ชายคนนั้นจ้องตาเธอ ความเย็นชากลับมาอีกครั้ง พร้อมความจริงที่แทงลึกกว่าเดิม ฉันคือประธานบริษัทที่คนทั้งเมืองรู้จัก และลูกของฉันกำลังอยู่ในมือของคุณ แสงแดดที่ลอดผ่านหน้าต่างห้องเก่า ส่องกระทบใบหน้าของเด็ก ทำให้ทุกอย่างชัดเจนขึ้นจนหัวใจของขวัญแทบหยุดเต้น เพราะเธอเพิ่งใช้เงินก้อนสุดท้าย เพื่อช่วยชีวิตลูกของผู้ชายที่มีอำนาจที่สุดคนหนึ่งในเมือง คนที่สามารถเปลี่ยนชีวิตของเธอได้ในพริบตาเดียว และตอนนี้ เขายืนอยู่ตรงหน้า พร้อมคำถามหนักอึ้งที่เธอไม่ทันตั้งตัว สายตาของเขายังคงตรึงอยู่ที่เด็ก เหมือนกำลังมองสิ่งที่หายไปนานเกินกว่าจะรับได้ ปลายนิ้วของเขาสั่นเล็กน้อย แม้เขาพยายามซ่อนความรู้สึกไว้เบื้องหลังใบหน้าที่เย็นเฉียบ ขวัญจับผ้าห่มของเด็กแน่นขึ้น หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนกำลังสะท้อนอยู่ในหู ลมหายใจสั้นและติดขัด เธอไม่รู้ว่าความกลัวหรือความสับสนกำลังกัดกินเธอมากกว่ากัน ชายในสูทก้าวเข้ามาใกล้ พื้นไม้เสียงเอียดอาดใต้รองเท้าหนังราคาแพง เสียงนั้นดังก้องเกินจริงในห้องแคบๆ เหมือนทุกย่างก้าวกำลังบีบคั้นให้ขวัญถอยไปติดผนัง เขามองเด็กอย่างละเอียด สายตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดที่ซ่อนอยู่ใต้ชั้นความเย็นชา เหมือนคนที่ต้องใช้ความแข็งแกร่งเพื่อปกปิดความสูญเสียมานานเกินไป ขวัญกลืนน้ำลาย เสียงแห้งผาก มือที่กอดเด็กเริ่มสั่นแรงขึ้น คุณคุณต้องการอะไรจากฉัน เขาเงียบไปชั่วครู่ เหมือนกำลังชั่งน้ำหนักคำพูดทุกคำ บอดี้การ์ดทั้งสองคนยืนนิ่ง แต่แรงกดดันในอากาศหนักจนเหมือนจะบดหัวไหล่ของขวัญให้จมลง ในที่สุดเขาก็พูด แต่เสียงนั้นเบากว่าที่คิด เหมือนคนที่ไม่แน่ใจว่าควรจะโกรธหรือขอบคุณ ฉันอยากรู้ ทำไมคุณถึงมีลูกของฉันอยู่ในห้องแคบๆแบบนี้ คำถามนั้นเหมือนหินก้อนใหญ่ตกลงกลางอก ขวัญหายใจไม่ทั่วท้อง ความทรงจำเมื่อคืนผุดขึ้นมาเหมือนภาพซ้อน เสียงร้องไห้แผ่วๆที่ป้ายรถเมล์ ผ้าห่มเก่าๆ ร่างเล็กที่แทบไม่ขยับ ฉันพบเขาถูกทิ้งไว้ ฉันไม่รู้ว่าเขาเป็นลูกของใคร ฉันก็แค่ไม่อยากให้เขาตาย เธอพูดออกมาด้วยเสียงสั่น ความจริงทุกอย่างเรียบง่าย แต่มันทำให้เธอรู้สึกเหมือนล้มลงต่อหน้าผู้ชายคนนี้ เขาหลุบตาลง กรามเกร็งแน่น เหมือนกำลังต่อสู้กับบางอย่างในใจ บอดี้การ์ดอีกคนยื่นซองเอกสารให้เขา ชายในสูทเปิดดูอย่างรวดเร็ว เมื่อเห็นชื่อโรงพยาบาลในใบเสร็จ สายตาของเขาก็แข็งขึ้นอีกระดับ เหมือนพยายามควบคุมอารมณ์ที่เดือดอยู่ภายใน คุณใช้เงินของคุณเองรักษาเขาใช่ไหม ขวัญพยักหน้า ความอับอายและความเหนื่อยล้าประดังเข้ามาพร้อมกัน เธอแทบยืนไม่ไหว ความจริงคือเธอไม่มีเงินเหลือแม้ แต่จะซื้อน้ำขวดเดียวสำหรับตัวเองตั้งแต่เมื่อคืน ชายในสูทมองเธอเงียบๆแววตายากจะคาดเดา เหมือนกำลังตัดสินเธอ และกำลังตัดสินใจบางอย่างที่ใหญ่เกินกว่าที่เธอจะรับมือไหว เขาก้าวเข้าใกล้เด็กอีกหนึ่งก้าว และในจังหวะนั้น เสียงฝนเริ่มตกลงบนหลังคาห้องเช่าเก่าๆ เสียงฝนดังติ่งๆ กลายเป็นฉากหลังที่ยิ่งทำให้ทุกอย่างอึดอัดขึ้น เขาเอ่ยเสียงต่ำ เรียบแต่แรงจนหัวใจของขวัญสะดุ้งว่า คุณรู้หรือไม่ว่า เด็กคนนี้คือผู้สืบทอดของบริษัทที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศ ขวัญชาไปทั้งตัว เหมือนเลือดในกายหยุดไหล เธอก้มมองเด็กในอ้อมแขน แล้วเงยขึ้นมองผู้ชายตรงหน้า โลกทั้งใบเหมือนกำลังตัดสินชะตาของเธอในเสี้ยววินาที เสียงฝนหนักขึ้น อากาศในห้องเย็นเฉียบ ขวัญรู้สึกเหมือนเธอกำลังจะล้มทั้งยืน ชายในสูทมองเธอไม่กระพริบ แล้วพูดช้าๆ เหมือนตั้งใจให้ทุกคำสั่นสะเทือนถึงกระดูกสันหลังของเธอ และตอนนี้ ฉันต้องการคำตอบอีกข้อเดียวจากคุณ เสียงฝนกระทบหลังคากระป๋องดังเป็นจังหวะ เหมือนหัวใจของขวัญที่เต้นไม่เป็นสัม อากาศชื้นเย็นแผ่ซ่านไปทั่วห้อง กลิ่นสนิมและฝุ่นผสมกับกลิ่นน้ำหอมราคาแพงของชายตรงหน้า ทำให้เธอรู้สึกเวียนหัวอย่างประหลาด เด็กในอ้อมแขนขยับตัวเล็กน้อย เสียงหายใจเบาๆทำให้เธอกอดแน่นขึ้น เหมือนสัญชาตญาณกำลังบอกว่าเธอจะเสียเด็กคนนี้ไป ถ้าเธออ่อนแรงลงแม้เพียงเสี้ยววินาที ชายในสูทยืนนิ่ง เงาของเขาทอดยาวบนพื้นปูนแตกเป็นรอย เหมือนกำแพงสูงที่ขวัญไม่อาจข้ามไปได้ เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่ทั้งเรียบและเย็น แต่แฝงแรงกดดันมหาศาลจนขวัญรู้สึกเหมือนทรุดลงไปกลางอก คำถามสุดท้ายของฉันคือ คุณตั้งใจเก็บเด็กคนนี้ไว้หรือไม่ ขวัญหน้าชา ความเงียบภายในห้องหนาหนักจนเหมือนกลืนลมหายใจของเธอ ทุกความคิดตีรวนไปหมด หัวใจเธอเต็มไปด้วยความผูกพันที่เกิดขึ้นเพียงคืนเดียว แต่ก็หนักพอจะทำให้เธอตอบไม่ได้ทันที เธอหลับตาลงบรีฟลี ภาพเมื่อคืนลอยขึ้นมา เด็กน้อยตัวร้อนจัดในผ้าเก่า เสียงร้องเบาจนแทบไม่ได้ยิน แสงไฟจากป้ายรถเมล์ส่องลงบนใบหน้าเด็ก เหมือนขอให้ใครสักคนช่วย ขวัญลืมตาขึ้น เจอกับสายตาคมกริบของผู้ชายคนนั้นพอดี สายตาที่เหมือนจะอ่านทะลุลึกเข้าไปถึงใจของเธอ ฉันไม่รู้ว่าตั้งใจหรือไม่ แต่ฉันไม่อยากให้เขาอยู่คนเดียว ไม่อยากให้เขาถูกทิ้งอีก เสียงของขวัญสั่น แต่ความจริงในถ้อยคำทำมือของเธอหยุดสั่นชั่วครู่ หญิงธรรมดาที่ไม่มีอะไรจะเสีย ยืนอยู่ต่อหน้าผู้ชายทรงอำนาจ แต่เธอไม่ได้หลบสายตาเขาอีกต่อไป ชายในสูทหันมองเด็กอีกครั้ง ดวงตาเขานิ่ง แต่ลึกในนั้นมีประกายบางอย่างที่ขวัญมองไม่ออก เป็นความเจ็บปวด หรือความโกรธ หรือความกลัวว่าจะเสียเด็กไปอีกครั้ง เธอไม่รู้ แล้วเขาถามต่อ ช้าพอจะทำให้ทุกคำเหมือนก้อนหินตกลงกลางอกเธอทีละก้อน คุณคิดว่าตัวคุณ เหมาะสมจะเลี้ยงลูกของฉันหรือไม่ อากาศในห้องเหมือนหยุดหมุน เสียงฝนด้านนอกกลายเป็นเสียงเดียวที่ดัง และแรงจนเหมือนจะถล่มหลังคาลงมา คำถามนั้นบีบคอเธอ เหมือนมีมือมุมหนึ่งของห้องกำลังบีบไว้ ขวัญก้มมองมือของตัวเองที่ยังสั่น ก้มมองเสื้อผ้าราคาถูก ก้มมองห้องที่แทบไม่มีอะไรดีพอสำหรับเด็กคนหนึ่ง ความจริงโหดร้ายยิ่งกว่าเสียงของเขา เธอไม่มีเงิน ไม่มีอำนาจ ไม่มีอะไรเลยนอกจากหัวใจที่อยากปกป้องเด็กคนนี้ ขวัญสูดลมหายใจลึก รสชื้นของอากาศทำให้เธอรู้สึกแสบคอ แต่เธอก็กัดฟัน เธอต้องตอบ ฉัน ไม่รู้ว่าฉันเหมาะสมหรือไม่ แต่เมื่อคืน พอฉันอุ้มเขาไว้ในอ้อมแขนครั้งแรก ฉันรู้ว่าเขาไม่ควรอยู่คนเดียวบนโลกใบนี้แม้แต่นาทีเดียว เสียงของขวัญแผ่ว แต่สั่นสะเทือนทั้งตัวเธอ ชายในสูทขยับคิ้วเล็กน้อย เหมือนคำตอบนี้แทงลึกกว่าที่เขาเตรียมใจไว้ คอเสื้อของเขาขยับ เหมือนกลืนน้ำลายเพราะรู้สึกหน่วงบางอย่างในอก เขามองเธอนาน นานจนขวัญรู้สึกเหมือนเวลาถูกยืดออก มือของเธอเย็นเฉียบ แต่หลังมือกลับชื้นเหงื่อจนเหนียว จากนั้นเขาก็พูดบางอย่าง ช้า หนัก ชัดเจน ราวกับเป็นประโยคที่กำลังจะเปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล ฉันต้องการให้คุณไปกับฉัน เดี๋ยวนี้ ขวัญสะดุ้ง เหมือนโลกทั้งใบล้มลงตรงหน้า เด็กในอ้อมแขนขยับตัวเล็กน้อย หัวใจของเธอสั่นระรัวเหมือนจะหลุดออกมา แต่สายตาของชายตรงหน้าเย็นเฉียบ ไม่ใช่ความโกรธ แต่เป็นแรงกดดันที่หนักหน่วง เหมือนบอกว่าไม่มีที่ว่างสำหรับการลังเล ขวัญมองไปรอบห้อง ผนังเก่า เตียงผ้าใบขาด และความทรงจำเมื่อคืน ทุกอย่างผสมกันเป็นความกลัวและความไม่แน่ใจ ฉัน ฉันไม่เข้าใจ คุณต้องการอะไรจากฉันจริงๆ ชายในสูทยืนตรง เงาทอดยาวบนพื้นปูนแตก มือข้างหนึ่งยกขึ้นชี้ไปที่เด็กในอ้อมแขนเธอ สายตาไม่ละไปจากเธอแม้เพียงเสี้ยววินาที เขาพูดเสียงต่ำ ทุกคำเป็นแรงกดดันที่ถาโถมใส่หัวใจของขวัญ คุณรักษาเขาไว้ ใช้เงินของคุณเอง ช่วยชีวิตเขา และตอนนี้ฉันต้องการให้คุณอยู่กับเขา ไปกับฉัน ขวัญยืนตัวแข็ง เหมือนกำลังถูกจับไว้ด้วยสายตาและอำนาจที่มองไม่เห็น มือเธอที่กอดเด็กแน่นขึ้น ไม่อยากปล่อยไปแม้แต่เสี้ยววินาที เด็กเล็กเบ่งหน้าผากกับไหล่ของเธอ ทำให้ขวัญรู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบรัดหนักขึ้นทุกครั้งที่เห็นเขา ฝนตกหนักขึ้นนอกหน้าต่าง เสียงกระทบหลังคาเหมือนกลองยักย้าย แต่ภายในห้องแคบกลับเงียบจนขวัญได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นแรง เธอคิดถึงค่ำคืนที่ผ่านมา ความเหนื่อยล้า ความกลัว และการตัดสินใจที่แทบจะยอมแพ้ทุกสิ่ง เพียงเพื่อให้เด็กคนนี้รอดชีวิต แล้วขวัญก็รู้สึกถึงแรงบางอย่าง แรงที่บอกว่าเธอไม่สามารถปล่อยเขาไปง่ายๆ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เธอก้มมองเด็ก สองตาเล็กมองกลับมาเบลอๆ เหมือนเข้าใจทุกสิ่ง เหมือนรู้ว่าเธอคือทุกอย่างในโลกใบนี้ ขวัญสูดลมหายใจลึก ฝ่ามือที่ชื้นเหงื่อยังคงกอดเด็กแน่น แล้วเธอกลืนน้ำลาย พูดออกมาอย่างมั่นคงที่สุดเท่าที่ทำได้ ฉันจะไปกับคุณ แต่มีสิ่งหนึ่งที่คุณต้องรู้ ฉันไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง ฉันทำเพื่อเขา ชายในสูทเงียบ ใบหน้าของเขาไม่แสดงความรู้สึกใดๆ แต่ดวงตาแฝงความซับซ้อนของความรู้สึก เหมือนทั้งโลกรวมอยู่ในนั้น ขวัญรู้สึกเหมือนทุกย่างก้าวที่เธอทำ กำลังพาเธอออกจากโลกเก่า ไปสู่โลกที่ไม่เคยฝันถึง แต่ก็เต็มไปด้วยความหวังและความเสี่ยงในเวลาเดียวกัน เขายื่นมือมา ช้าแต่มั่นคง ให้เธอเอื้อมมือไปจับ และขวัญก็จับมือเขาแน่น เด็กในอ้อมแขนสั่นเล็กน้อย แต่เหมือนรู้สึกปลอดภัยมากขึ้น ชายในสูทยิ้มบางๆ เป็นรอยยิ้มครั้งแรกที่เห็นในห้องนี้ แต่ขวัญรู้ทันที มันไม่ใช่รอยยิ้มของความสุข แต่เป็นรอยยิ้มของความโล่งใจ ความโล่งใจที่เธอยอมอยู่เคียงข้างเด็กคนนี้ แล้วเขาก้าวไปข้างหน้า ขวัญตามทันที เด็กในอ้อมแขนเธอไม่ร้องไห้ แต่สายตาเล็กมองไปยังโลกภายนอก เหมือนรู้ว่ากำลังจะเริ่มการเดินทางครั้งใหญ่ เสียงฝนด้านนอกยังคงตก แต่ภายในห้องเล็กเหมือนมีแสงบางอย่างส่องลงมา แสงที่บอกว่าทุกการตัดสินใจครั้งนี้ จะเปลี่ยนชีวิตของพวกเขาทั้งหมดไปตลอดกาล ขวัญก้าวตามชายในสูท หัวใจเต้นแรง แต่ภายในกลับสงบขึ้นเล็กน้อย เพราะเธอรู้แล้วว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เด็กคนนี้คือเหตุผลที่เธอต้องอยู่ต่อ และต้องสู้ต่อไป แล้วประตูปิดเบาๆ ความชื้นกลิ่นฝนและความเงียบรวมเป็นฉากหลัง สำหรับการเดินทางที่ไม่อาจย้อนกลับ ที่พวกเขากำลังเริ่มต้นด้วยกัน ถ้าคุณต้องการฉันสามารถต่อส่วนต่อไปให้จนจบตอนที่ทั้งคู่เริ่มเข้าสู่โลกของความรวยอำนาจ และความลับของครอบครัว CEO ซึ่งจะเต็มไปด้วยความตึงเครียดและความตื่นเต้นได้เลย คุณต้องการให้ฉันทำต่อไหม ขวัญก้าวตามชายในสูทออกจากห้องเช่า เสียงฝนยังคงตกหนัก น้ำฝนกระทบพื้นถนนเป็นจังหวะสม่ำเสมอ สะท้อนแสงไฟถนนเป็นริ้วระยิบระยับ เหมือนโลกภายนอกกำลังยืนยันว่าทุกสิ่งกำลังเปลี่ยนไป เด็กในอ้อมแขนของขวัญงีบเล็กน้อย ขยับตัวราวกับรับรู้ถึงความอบอุ่นและความปลอดภัย ขวัญแนบแก้มลงบนผ้าห่มของเด็ก หัวใจยังคงเต้นแรง แต่แรงสั่นสะเทือนนั้นเริ่มคลายลงบ้าง ชายในสูทยืนรอริมประตูรถ บอดี้การ์ดสองคนยืนประจำตำแหน่ง รถสีดำเงาวับจอดรอ ขวัญรู้สึกเหมือนกำลังย่างเข้าสู่โลกที่ไม่เคยสัมผัส เขายื่นมือให้เธออีกครั้ง แต่ครั้งนี้เต็มไปด้วยความมั่นใจ ขวัญจับมือเขา แล้วก้าวขึ้นรถ เด็กในอ้อมแขนของเธอแนบชิดตัว เหมือนรับรู้ว่าพวกเขากำลังจะออกจากโลกเก่า ประตูรถปิดลง เสียงฝนกระทบหลังคาเบาลง ขวัญมองเด็ก สองตาเล็กค่อยๆเปิดขึ้น เหมือนมองไปรอบตัวด้วยความอยากรู้อยากอยากเห็น ชายในสูทนั่งฝั่งคนขับ ขวัญนั่งข้างหลังกับเด็ก สายตาของเขายังคงมองเธอเป็นระยะ แต่ครั้งนี้ไม่ใช่สายตากดดัน แต่เป็นสายตาที่เต็มไปด้วยความระมัดระวังและความคาดหวัง ขวัญรู้สึกถึงความหนักอึ้งของความรับผิดชอบ แม้เธอจะเพิ่งคืนความหวังให้เด็กคนนี้ แต่ตอนนี้โลกทั้งใบกำลังจับตามองเธอ และทุกย่างก้าวของเธอจะส่งผลต่อชีวิตเด็กอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง รถแล่นผ่านถนนเปียก น้ำฝนกระเซ็นขึ้นข้างทาง สะท้อนแสงไฟจากตึกสูง เหมือนพวกเขากำลังวิ่งเข้าสู่เมืองอีกใบ เมืองที่เต็มไปด้วยอำนาจเงินและความลับที่ขวัญไม่อาจคาดเดา เธอมองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นแสงจากตึกระฟ้า ยิ่งสูงขึ้นเท่าไหร่ ยิ่งทำให้เธอรู้สึกเล็กลงเท่านั้น แต่ในหัวใจยังเต็มไปด้วยความตั้งใจ เด็กคนนี้อยู่ในมือของเธอ และเธอจะไม่ปล่อยให้เขาเจ็บปวดอีก ชายในสูทหันมามองเธออีกครั้ง รอยยิ้มบางๆผุดขึ้นที่มุมปาก ขวัญสังเกตเห็นความอบอุ่นซ่อนอยู่ใต้ความเย็นชา เธอรู้สึกได้ว่าเขาอาจจะไม่ใช่ผู้ชายใจร้ายอย่างที่คิด เสียงฝนเริ่มเบาลง แต่ความตึงเครียดในรถยังคงอยู่ ขวัญยกเด็กขึ้นแนบตัวอีกครั้ง และพูดเบาๆ เพื่อให้เด็กได้ยินและเพื่อให้ตัวเองมั่นใจ เราจะผ่านไปด้วยกัน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เด็กพยักหน้าเล็กน้อย เหมือนเข้าใจคำพูดนั้น รอยยิ้มเล็กๆปรากฏบนใบหน้าที่แดงเพราะไข้ ขวัญรู้สึกเหมือนโลกสว่างขึ้นชั่วขณะหนึ่ง ชายในสูทเงียบ แต่ความเงียบของเขาไม่เหมือนเดิม มันเต็มไปด้วยการยอมรับและการวางใจบางส่วน ราวกับเขารู้ว่า เด็กในอ้อมแขนของขวัญกำลังได้รับความรักและการปกป้องอย่างแท้จริง รถแล่นต่อไป พาเธอและเด็กเข้าไปในโลกของอำนาจ แต่ขวัญไม่หวั่น หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น และความเชื่อว่า แม้โลกนี้จะแข็งกร้าวและอันตราย เธอจะยืนหยัดเพื่อลูกชายของ CEO คนนี้ ด้วยทั้งชีวิตของเธอเอง และในค่ำคืนที่ฝนหยุด แสงไฟจากเมืองสะท้อนบนผิวถนนเปียก ขวัญมองเด็กในอ้อมแขนอีกครั้ง รู้สึกได้ถึงความอบอุ่น และรับรู้ว่า การตัดสินใจครั้งเดียวเมื่อคืนกำลังเปลี่ยนชีวิตของพวกเขาทั้งหมดไปตลอดกาล ถ้าคุณต้องการฉันสามารถต่อเป็นบทต่อไปที่จะพาเข้าสู่โลกของครอบครัว CEO ความลับการเมือง และความขัดแย้งที่ขวัญต้องเผชิญ ซึ่งจะเต็มไปด้วยความตึงเครียดและช็อกต่อเนื่องได้ยาวมาก คุณอยากให้ฉันต่อไหม รุ่งเช้าวันต่อมา แสงแดดลอดผ่านหน้าต่างรถ กระทบลงบนท้องถนนเปียกทำให้หยดน้ำบนพื้นสะท้อนแสงระยิบระยับ ขวัญมองเด็กในอ้อมแขน สองตาเล็กยังปิดสนิท แต่รอยยิ้มอ่อนๆที่ปรากฏบางครั้งทำให้หัวใจเธออุ่นขึ้นเล็กน้อย ชายในสูทยังคงขับรถอย่างมั่นคง บอดี้การ์ดนั่งตรงข้างๆ อากาศในรถเต็มไปด้วยความเงียบ แต่ไม่ใช่ความตึงเครียดแบบเมื่อคืน แต่เป็นความเงียบที่เต็มไปด้วยความรอคอย ขวัญสูดลมหายใจลึก ฝ่ามือชื้นเหงื่อจากเมื่อคืนค่อยๆแห้ง แต่ความรู้สึกหนักอึ้งยังอยู่ เธอรู้ดีว่าโลกใบนี้ของเด็ก ไม่เหมือนโลกของเธออีกต่อไป ทุกอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น จะเปลี่ยนชีวิตเธอและเขาไปตลอดกาล รถแล่นเข้าสู่ย่านธุรกิจที่เต็มไปด้วยตึกสูง ป้ายชื่อบริษัทยิบระยิบ แสงไฟสะท้อนบนกระจกเงาของรถคันอื่น ทุกอย่างเหมือนการต้อนรับเข้าสู่โลกที่เธอไม่เคยรู้จัก ชายในสูทยกมือชี้ไปยังตึกสูงแห่งหนึ่ง นี่คือที่ทำงานของฉัน และลูกของฉัน จะเติบโตที่นี่อย่างปลอดภัย ถ้าเธอพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเขา ขวัญก้มมองเด็กในอ้อมแขนอีกครั้ง หัวใจเต้นแรง เธอรู้สึกถึงความรับผิดชอบครั้งใหญ่ แต่เธอก็มั่นใจ เพราะเมื่อคืน เธอได้รู้แล้วว่า ไม่มีใครเหมาะสมไปกว่าเธอที่จะปกป้องเขา รถแล่นผ่านประตูใหญ่ บอดี้การ์ดตรวจสอบเอกสาร ทุกอย่างถูกจัดการอย่างรวดเร็ว และในไม่กี่วินาที ขวัญและเด็กก็ถูกพาเข้าสู่โลกอีกใบ ข้างในตึกใหญ่ เงาตึกสูงทอดยาว เสียงลิฟต์และเสียงผู้คนดังเบาๆ แผนกต่างๆทำงานอย่างเป็นระบบ แต่สำหรับขวัญ ทุกอย่างยังแปลกใหม่ แสงไฟ กลิ่นอากาศ เสียงคนเดินผ่าน เหมือนโลกนี้ถูกสร้างมาเพื่อคนอื่น ชายในสูทยืนอยู่ข้างเธอ เด็กในอ้อมแขนขยับตัว แต่ครั้งนี้เธอรู้สึกถึงความปลอดภัย เหมือนมีเกราะบางอย่างปกป้องพวกเขา แต่ขวัญก็รู้ โลกแห่งอำนาจนี้เต็มไปด้วยความลับ และพลังที่พร้อมทำร้ายใครก็ได้ เขาพาเธอไปยังห้องทำงานกว้างใหญ่ มีหน้าต่างสูงจากพื้นจรดเพดาน เห็นทิวทัศน์เมืองทั้งเมือง ขวัญรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบอยู่ตรงหน้า และหัวใจเธอยังเต้นแรงมากกว่าปกติ ชายในสูทยื่นเด็กให้ขวัญถือ แล้วพูดเสียงเบา คืนนี้เด็กจะต้องอยู่กับเธอ ฉันจะให้คนดูแลพวกคุณสองคน แต่คุณต้องอยู่กับเขา ขวัญก้มมองเด็ก สองตาเล็กมองเธอเหมือนถามว่า เรากำลังจะเริ่มอะไรใหญ่โตแบบนี้จริงหรือ เธอยิ้มบางๆ แม้หัวใจยังเต็มไปด้วยความกังวล แต่ความรักที่เธอมีให้เด็กนั้น มากเกินกว่าความกลัวใดๆ ชายในสูทยืนมอง สายตาที่เย็นชาแต่แฝงความอบอุ่น เขาเข้าใจบางอย่าง บางสิ่งที่เธอทำเมื่อคืน และรับรู้ว่าเด็กคนนี้กำลังอยู่ในมือของคนที่เขาไว้ใจที่สุด บอดี้การ์ดพาเธอไปยังห้องพักเล็ก ตกแต่งเรียบหรู แต่ยังอบอุ่น เด็กนอนในเตียงเล็ก ขวัญนั่งข้างๆ และรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบอยู่ในห้องนี้เพียงสองคน เธอถอนหายใจ ทุกความเหนื่อยล้าเมื่อคืนเริ่มคลายไปบ้าง แต่รู้ดีว่า นี่เพียงจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ ที่เต็มไปด้วยอำนาจความลับและความท้าทายมากมาย ขวัญกอดเด็กแน่น กระซิบเบาๆ ไม่ต้องกลัว พี่จะอยู่เคียงข้าง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม และในห้องใหญ่สงบ เธอเริ่มรู้สึกถึงความมั่นใจ แม้โลกภายนอกเต็มไปด้วยพายุ หัวใจเธอเต็มไปด้วยแสงเล็กๆ แสงแห่งความหวังและความรัก ที่เธอจะไม่ปล่อยให้ใครมาทำลายได้ นี่คือการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ของขวัญ และเด็กคนหนึ่ง ที่เพิ่งรอดชีวิตมา พร้อมกับความจริงว่า โลกของอำนาจและเงินทอง ไม่ใช่สิ่งที่จะทำลายความรักระหว่างคนสองคนได้ง่ายๆ ถ้าคุณต้องการฉันสามารถต่อเป็นบทต่อไปแบบยาวมากที่จะพาเข้าสู่ความขัดแย้งภายในครอบครัว CEO อุปสรรคของขวัญในการเลี้ยงเด็ก และการเปิดเผยความลับสำคัญของโลกธุรกิจ ซึ่งจะทำให้เรื่องเข้มข้นและตื่นเต้นยาวต่อเนื่อง คุณอยากให้ฉันทำต่อไหม เวลาผ่านไปหลายเดือน ขวัญเริ่มปรับตัวเข้ากับชีวิตใหม่ โลกของอำนาจและความรวยที่เคยดูไกลเกินเอื้อม กลับกลายเป็นโลกที่เธอและเด็กสามารถอยู่ร่วมกันได้ แม้บางครั้งจะเต็มไปด้วยความตึงเครียดและกฎระเบียบของครอบครัว CEO เด็กค่อยๆเติบโต รอยยิ้มและเสียงหัวเราะเริ่มเติมเต็มบ้านใหญ่ ขวัญมองเขาเล่นอยู่กับของเล่นราคาแพง แต่ใจเธอกลับอบอุ่นจากความรักที่บริสุทธิ์ ไม่ใช่สิ่งของใดๆที่เงินสามารถซื้อได้ ชายในสูทยังคงอยู่เคียงข้างเธอ แต่ความสัมพันธ์ไม่ได้เป็นเรื่องของอำนาจหรือธุรกิจ เขาเริ่มเห็นความเข้มแข็งและความรักของเธอ และเรียนรู้ว่าบางครั้งการให้อภัยและเชื่อใจสำคัญกว่าการควบคุมทุกสิ่งรอบตัว คืนหนึ่ง ขวัญกอดเด็กแน่น มองออกไปยังเมืองใหญ่ที่ส่องแสงระยิบระยับ ความสงบและความสุขเล็กๆแผ่ซ่านในใจ เธอรู้ว่าแม้โลกนี้ยังมีอุปสรรคและความท้าทาย แต่เธอไม่หวั่นอีกต่อไป เพราะคืนนี้ เธอรู้ว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เด็กคนนี้อยู่ในมือของเธออย่างปลอดภัย และหัวใจของเธอเต็มไปด้วยความรัก ความรักที่ไม่อาจซื้อได้ด้วยเงินใด ความรักที่แข็งแกร่งพอจะเผชิญทุกอุปสรรค และในที่สุด ขวัญก็ได้เรียนรู้ว่า ความกล้าหาญความรักและความตั้งใจ สามารถเปลี่ยนชีวิตของใครบางคนไปตลอดกาล แม้ในโลกที่เต็มไปด้วยอำนาจและความลึกลับ เด็กยิ้มให้เธออีกครั้ง ราวกับบอกว่า ทุกการตัดสินใจที่ผ่านมานั้น คุ้มค่าเกินกว่าคำพูดใด และขวัญรู้ทันทีว่า นี่คือจุดเริ่มต้นของชีวิตที่เต็มไปด้วยความหวัง และความสุขที่แท้จริง